Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster.
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับผมในรายการ Channel Channel นะครับวันนี้มาสอนทำโปรไลน์เรนเจอร์นะครับเวอร์ชัน 4.3.0 นะครับก็ ก่อนอื่นก็โหลด ES File Explorer มาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ กด 3 ขีดนะครับแล้วก็ แสดงไฟล์ที่ซ่อนนะครับ ให้เปิดไว้นะครับ โอเคหลายคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับ โอเคไป SD card หรืออะไรก็ได้ที่มัน เป็นที่เก็บ LINE Ranger ของคุณครับ Android Data แล้วก็ LINE Ranger นะครับ แล้วก็ RES นะครับ list นะครับ โอเคก็รอมันโหลดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้ามาแรกๆก็ จะกระตุกกระตุกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไฟโปรกันเลยครับ ผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ไหนวะ นี่ครับตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโหลดมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ครับผม ก็จะมีตัวนี้มานะครับ Hack Ranger นะครับ กดค้างไปแล้วก็ติ๊กแล้วก็ ตรงนี้ครับ3จุดบนนะครับ เพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ แตกไฟล์ไปที่ เลือกHack Ranger 4.3.0 นะครับ แล้วก็ตกลงไป มันก็จะบีบอัดไฟล์จนได้ ตัวนี้มานะครับ Hack Ranger เป็นแบบแฟ้มนะครับ โอเค ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ Hack Ranger กดค้างนะครับ พอคลิกเข้ามาปุ๊บใช่ไหมก็จะมี Special State อะไรเนี่ยครับ ก็มีอยู่2อัน เราเลือกทั้ง2อันนะครับ แล้วก็กด Copy ไปนะครับ ตรง เหลืองๆข้างล่างนี้ก็ได้ หรือข้างบนอันแรกก็ได้ที่เป็นรูปกระดาษนะครับ กด Copy ไปปุ๊บเราก็ กลับไปที่ แฟ้มของ Line Ranger นะครับ นี่ครับคลิกเข้าไปแล้วก็ RES นะครับ ถ้าเกิดไม่เปิด แสดงไฟล์ที่ซ่อนก็จะไม่มีนะครับ ก็ คลิกเข้าไปปั๊บ แล้วก็กดวางนะครับ ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆ หรือถ้าไม่มีเป็นเวอร์ชันเก่ามันจะไม่มีนะครับ ก็ ให้กดแท็บบนนี้ครับ โอเค แล้วก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะถาม มันก็จะบอกนี้ครับผม ชื่อไฟล์นี้มีอยู่แล้ว คุณต้องการที่เขียนทับใช่หรือไม่ ให้ติ๊กนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขียนทับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวโปรนี้มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอชมในเกมกันเลยครับ โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ใน ตัวเกม Line Ranger นะครับ หลังจากที่เราได้สอนทำ โปรสเตจพิเศษไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูเลยว่าเป็นเวอร์ชัน 4.3.0 ของจริงนะครับ เป็นไอ Ranger Collabo พวกโคนันอะไรเงี้ยครับ โอเค ก็เข้าไปดู โปรกันเลยครับว่าเป็นยังไง เข้าครั้งแรกก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็รอสักครู่ครับ โอ้ นานจัง มาแล้วครับ ก็ นี่นะครับ มีด่านดาวเคราะห์ยอดนักสืบโคนันด้วยนะครับ ซึ่งตัวโปรนี้สามารถใช้ได้ทุกด่านนะครับ ด่านดาวเคราะห์ยอดนักสืบโคนันก็สามารถใช้ได้นะครับ เรียกว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็ไปเทสในด่านลูกบาศก์เวทมนต์นะครับ เฮ้ย คนนกไม่พอ โอเคครับ เราไปลุยกันเลย เอาเพื่อนไปช่วยด้วยนะครับ โอเคครับ มาดูหน้าตาของ ตัวโปรกันเลยครับ นี่นะครับ ป้อม ไอ้ป้อมแร่ธาตุนี่ก็ จะย่อส่วนลงนะครับ เพราะว่า ใส่สกินเข้าไปนะครับสำหรับไฟนี้ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มี ตัว monster ออกมานะครับ เราก็สามารถตี ป้อมแล้วก็ผ่านไปได้อย่างสบายๆนะครับ ก็บางครั้งก็จะมีอย่างเงี้ยครับ มันล่องหนนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรา เอาชนะก็พอนะครับ ไม่เน้นความสวยงาม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครดูแล้วก็ ชอบใจหรือว่าทำได้ทำไม่ได้อย่างไงก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าทำได้ก็อย่าลืมกด Subscribe เอาเป็นว่ากดติดตามผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ สวัสดี
To numb you out. Let me be the one to hold you, never gonna let you get away. The shoulder you cry on, the dust that you die on. I can be your pain killer, killer, killer. You love me till it's all over.